สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพอกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์นาค เห็นไหมนี่ <laughs> ชื่อเป็นตาย่านเนาะท่านผู้ชมเนาะ จันนาคว่าซั่นเออ <laughs> เสน่ห์จันทร์นาคเป็นไม้มงคล ปลูกไว้ที่ไหนก็จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะอันนี้โบราณเพิ่นว่าไว้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นอกจากนั้นเสน่ห์จันทร์นาคยังเป็นไม้ประดับสวยงามเห็นไหมนี่อ่าเป็นไม้ประดับสวยงาม หลายคนเอามาปลูกไว้เพื่อจะให้ บรรยากาศแถวๆนั้นเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมีความสวยงามนะ เป็นไม้กระถาง และ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย เสน่ห์จันทร์นาคยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะเห็นไหมนี่นี่นี่ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภท ก็จะเป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนออกทางใบนะ เวลาที่เราปลูกไว้นี่มันก็สิมีออกซิเจนไหลเวียนออกมานะ นอกจากนั้นเสน่ห์จันทร์นาค ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูหลายท่านบอกว่า นี่ พวกเธอเอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดและระบายสี วันนี้ครูจะให้พวกเธอได้รู้จักเกี่ยวกับต้นเสน่ห์จันทร์นาค นักเรียนนี่มักขนาดเพราะวิชานี้เป็นวิชาพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน เข้าไปถึงรั้วมหาลัยนะรั้วมหาลัย นิสิตนักศึกษาอาจารย์ก็บอกว่าเอาละพวกเธอไปหาข้อมูลมาสิ แท้จริงแล้วเสน่ห์จันทร์นาคนี่เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใด นะ ถิ่นกำเนิดของเขานะมีมาจากประเทศใดอ่าแล้วทีนี้นอกจากนั้นต้นเสน่ห์จันทร์นาค ยังเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้หลายคนบอกว่า เวลาที่ปลูกหลายๆนี่แล้วเอาไปขาย ขายทางออนไลน์ขายทางเว็บไซต์นะบางคนไลฟ์สดขายก็มี เป็นต้นไม้เศรษฐกิจด้วยนี่คุณตาวิถีไทยก็ซื้อมาได้นี่เสน่ห์จันทร์นาคต้นนี้นะนะ อ่า คุณตาวิถีไทยเสน่ห์จันทร์นาค เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมได้นะ เวลาเพื่อน ขึ้นบ้านใหม่อ่าคล้ายวันเกิด Happy Birthday เฮาก็เอาไปฝากไปต้อนไปเป็นของที่ระลึกได้นะเออ เป็นที่ถูกอกถูกใจนักแล ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นเสน่ห์จันทร์นาคมาฝากยาย ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาต้นอะไรนะทำคอนเทนต์ลง YouTube ได้เสน่ห์จันทร์นาคที่พวกเธอเอามาฝากนี่แหละ ขอบน้ำใจจริงๆเห็นว่า <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมุหุ่งมือหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ เสน่ห์จันทร์นาค ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม